สวัสดีครับเพื่อนๆ จากคลิปที่แล้วนะครับที่พารีวิวเส้นทางจากเชียงใหม่มาวัดนะครับ คลิปนี้ต่อเดี๋ยวพาเพื่อนชมวัดกันนะครับ ตอนนี้มาถึงแล้ว นะครับ วัดศรีดอนมูลนักท่องเที่ยว ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตอนนี้เกือบสี่โมง สี่โมงเย็น ก็มีรถจอดกันเยอะอยู่ พาเพื่อนเข้าวัด เดี๋ยวดูป้ายตรงนี้ก่อนครับ ป้ายวัด วัดศรีดอนมูล ตำบลชมพู อำเภอสารภีเชียงใหม่ แล้วก็มีโรงเรียนด้วย อ๋อไม่ใช่ โรงเรียนเป็นคนทำป้าย นะครับ ดู ไม่เคยมานะครับวัดนี้ โอ้ ตรงนี้มีกอง อันใหญ่เบ้อเร่อเลย มาดูป้ายตรงนี้ครับ นะฮะกราบนมัสการขอพรครูบาน้อยนะครับ แล้วก็มีห้องวัตถุมงคลด้วย ลงหน้าหน้าทอง ห้าสิบ เมตร ก็สายมูนะครับ มาได้ที่นี่ กุฏิสงฆ์ล้านนานะครับ บ่อน้ำทิพย์ แล้วก็มหาวิหารบุญบารมี หลวงพ่อเพชรนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร เมืองในหมอก อ๋อ แล้วก็เจดีย์เก้าคณาจารย์ สองร้อยห้าสิบ เมตร โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตรงนี้มีป้ายนะครับ ครูบาน้อย พระนักปฏิบัติ นักพัฒนานะครับ พระเรืองวิชา กรุณาแต่งกายสุภาพ พาดูซ้ายมือตรงนี้ก่อน พระอุโบสถหรือเปล่าเนี่ย เขาไม่เปิด สวยงาม พาดูรอบๆ บูชาดอกไม้ธูปเทียน บูชาชุดลงหน้าหน้าทอง โอ้ คนดังเขาก็มากันเยอะนะ นี่ก็เป็นพระวิหารนะครับ หลังเล็ก ขึ้นไปไหว้พระกันก่อน ด้านในก็มีภาพจิตรกรรมฝาผนัง สวยงาม วัดสวยมากครับ ตรงนี้ก็มีสำล้อปั่นเนาะ เอามาตกแต่งอยู่ในวัด ก็มีป้ายบอกตลอด ด้านหลังตรงนั้นเพื่อนเห็นไหมครับ ขวามือ น่าจะเป็น ด้านหลังของพระวิหารนะครับ องค์ใหญ่ หลังใหญ่ เดี๋ยวพามาดูด้านหลังก่อนนะครับ ตรงนี้สวยมาก ต้นไม้ร่มรื่น มีที่ให้นั่งด้วยเนาะ เมื่อกี้คุยกับ คนในวัดนะครับ เขาบอกโอ้ถ้าเป็นวันพระวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยคนจะเยอะ ผมก็โชคดีมาช่วงที่คนไม่เยอะ พาเพื่อนดู ครับตรงนี้นะครับ ด้านหน้า พระวิหารนะครับ ใหญ่มาก และด้านหน้าก็จะมีท้าวจตุรบาทนะครับ ทั้งสี่ ยืนอยู่นะครับ เรียงกัน เราจะเห็นนะครับ มาตรงนี้ก่อน ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็ จะอยู่ประจำทิศเหนือปกครองยักษ์ นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ท้าวทัตตรสนะครับ ประจำทิศตะวันออก ปกครองคนทัน ด้านหน้าพระวิหารนะครับ ตรงนี้ก็ท้าววิรูปักษ์ ประจำทิศตะวันตกนะครับ ปกครองนาค ส่วนด้านนี้นะครับ ท้าววิรุฬหก ประจำทิศตะวันตกก็สวยงามนะครับ ด้านหน้าเดี๋ยวพาเพื่อนเข้าไปในพระวิหารกันครับ พระประธานนะครับ องค์หลวงพ่อเพชรอุดมทรัพย์สมปรารถนา สวยงามมากครับ สูง สิบสองเมตรห้าสิบเก้าเซน หน้าตักกว้าง เก้า เมตร ก็เพื่อนมาก็มาไหว้พระขอพรกันได้ครับ เดี๋ยวพาเพื่อนดูรอบๆวิหารครับ ก็เป็นงานจิตรกรรมนะครับ ปูนปั้น งานโลหะดุลลาย นะครับ ให้เพื่อนดูเริ่มปิดหน้าต่างกันละ เดี๋ยวน่าจะปิดละวิหาร ตอนนี้สี่โมงครึ่ง ถ้าได้มาเที่ยวก็อย่าลืมเข้ามาไหว้พระกันที่นี่ด้วยนะครับ พระประธานองค์ใหญ่มากกราบขอพรเจดีย์เก้าคณาจารย์ พาเพื่อนเข้ามาดู
ท่านสามารถเดินชมเจดีย์เก้าคณาจารย์ ณ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ครูบาน้อยเตชะปัญโยสร้างเพื่อระลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์ของท่านที่ได้ร่ำเรียนประสิทธิ์ประสาทวิชาอาคมทั้งเก้าองค์อันประกอบไปด้วย หนึ่ง ครูบาศรีวิชัย สิริวิชโย สอง ครูบาพรหมพรหมจักโค สาม ครูบาล่าพระอาทิตย์ สี่ ครูบาชัยยะวงศาพัฒนา ห้า ครูบาธรรมะนันทโย หก ครูบาอินแก้ว เจ็
ก็ที่นี่วัดศรีดอนมูลนะครับ ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวนะครับ มาไหว้พระกันได้ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า หลงเชียงใหม่ สวัสดีครับ กลับบ้าน